วิญญาณปล่อยวาง ปล่อยวางวิญญาณ เพราะว่าวิญญาณนี่ชอบไปเกาะอารมณ์นะครับ ไปเกาะอารมณ์ ซึ่งแต่ละอารมณ์นั้นก็เป็นไปเพื่อความทุกข์ใจนะครับ ฉะนั้นการปล่อยวางวิญญาณ หรือว่าวิญญาณปล่อยวางตัวตนของตนตัวเราของเรา ไม่ต้องอาศัยความเป็นคนเจ้าปัญญา หรือว่าอารมณ์ที่คอยก่อกวนสมาธินะครับ ฉะนั้นการปล่อยวางวิญญาณ หรือว่าวิญญาณปล่อยวาง ไม่ไปจับอารมณ์นะครับ หรือว่าไม่ไปจับตัวตนยึดถือตัวตน เพราะว่าทุกๆอารมณ์นะครับ เกิดแล้วก็ดับ หรือว่าวิญญาณที่รับรู้นะครับ เกิดแล้วดับ แต่ถ้าวิญญาณรับรู้ก็เรียกเกิดความสัมผัสนะครับ มันก็จะเกิดทุกข์เกิดสุข เกิดความไม่ยินดี หรือว่ายินดี ยินร้าย ไม่ยินดี ไม่ยินร้ายก็ตาม ฉะนั้นการที่เราเพิกเฉยต่อวิญญาณ หรือว่าการไม่เอาวิญญาณเป็นที่ตั้ง คือไม่ตั้งรับนะครับ เพราะไปตั้งรับหรือว่าไปพุ่งไปเพ่งที่จะรู้นะครับ ไปกำหนดที่จะรู้หรือว่าไปส่งจิตไปรู้ ส่งวิญญาณไปรับรู้ เรื่องของแสงสีเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เรื่องราวของความนึกคิดนะครับ มันก็จะทุกข์ ทุกข์เพราะว่าวิญญาณเกิดนะครับ เมื่อมีวิญญาณมีนามรูปมีอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาตินะครับ เกิดทุกข์ตามมา ฉะนั้นการเพิกเฉยต่อวิญญาณ ไม่เอาวิญญาณมาเป็นอารมณ์ ไม่เอาวิญญาณมาเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังจะเอาวิญญาณอยู่ ยังจะเอาอารมณ์เอาความรู้สึกความคิด เอาความรู้ความเห็นความเข้าใจอยู่ มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่นะครับ ทุกข์ก่อตัวขึ้นนะครับ เกิดแสลงหรือว่าเกิดผลข้างเคียง เกิดปฏิกิริยาทางวิญญาณ ฉะนั้นการปล่อยวางวิญญาณหรือว่าวิญญาณปล่อยวางเพิกเฉยต่อวิญญาณ ที่จะไปรับรู้ หรือว่าที่จะรู้อยู่นะครับ ก็เรียกว่าเพิกเฉยวิญญาณ เมื่อเพิกเฉยวิญญาณแล้ว ก็ไม่ต้องทุกข์นะครับ ไม่ต้องเกิดราคะจริตโทสะจริตโมหะจริต หรือว่าวิตกจริต หรือว่าปัญญาจริต หรือว่าพุทธจริตนะครับ หรือว่าศรัทธาจริต เพราะว่าจริตเหล่านี้เกิดจากวิญญาณรับรู้นะครับ รับรู้หรือว่ารู้อยู่ เรื่องราวของอารมณ์ เรื่องราวของธาตุขันธ์อายตนะ เรื่องราวของความสุขความทุกข์การปรุงแต่ง เรื่องราวของธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นเพิกเฉยวิญญาณ ไม่ไปเพลินในวิญญาณ ไม่ไป หลงไหลในวิญญาณ ไม่ไปรัก หลง หรือว่าลุ่มหลงในวิญญาณ หรือว่าไปยึดติดยึดถือยึดมั่นวิญญาณ ว่าวิญญาณนั้นเกิดดับ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา การไม่ใช้วิญญาณ ที่จะ รับรู้ หรือว่ารู้สึก หรือว่าจำนึกคิด เพราะว่าเมื่อมีวิญญาณเนี่ยมันก็จะทุกข์เกิดทันที ฉะนั้นการเพิกเฉยวิญญาณ ไม่เอาวิญญาณมาเป็นเครื่องมือ ให้รู้ให้หลง หรือว่าให้เพลิดเพลิน ให้พอใจให้อยากให้ใคร่ ให้ชอบให้เชื่อ ให้เกิดกิเลสให้เกิดกรรมเกิดวิบาก นะครับ การตัดวิญญาณ การละวิญญาณ การปล่อยวางวิญญาณ การไม่ใช้วิญญาณ นะครับ ก็เรียกเพิกเฉย เมื่อเพิกเฉยต่อวิญญาณแล้วมันคลายออก มันเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน เบื่อหน่ายคลายกำหนัด หลุดพ้นจากวิญญาณ เพราะว่าทุกๆวิญญาณแหละนะครับ เมื่อมันเกิดแล้วมันชอบหาเรื่อง หาราวหาภาระหาปัญหา หาผิดหาถูกหาดีหาชั่ว นะครับ ซึ่งมันเป็นตัณหา โดยตัวมันเอง มันก็เลย ต้องเพิกเฉย ต้องวางเฉย ต้องปล่อยวาง ไม่ไป ตามวิญญาณ ไม่เอาวิญญาณ หรือว่าไม่ ไป พอใจอยากใคร่ในวิญญาณดวงต่อไป ฉะนั้นการรับรู้ แล้วไม่ รับจำ ไม่รับรู้ไม่รับจำไม่รับ ไว้ซึ่งวิญญาณ เป็นการสละ การปลงการปล่อยวาง ซึ่งวิญญาณทั้งหลาย ซึ่งทุกวิญญาณแหละ ไม่ว่าเกิดจากการรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ รับรู้ความคิดคำพูดคำทำความอยากความต้องการความหวังความปรารถนา รักโลภโกรธหลง การรับรู้กิเลสรับรู้วิบาก รับรู้กรรม นะครับก็ต้องปลงปล่อยวางลดละเลิก ไม่ไปเผลอเพลิน พอใจอยากได้ใคร่มีใคร่เป็นหรือว่าจะเอาวิญญาณอีก ฉะนั้นการ ฆ่าวิญญาณ ครับทำให้ ไม่ต้อง มีวิญญาณที่จะ ให้เกิดความประมาท เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ หรือว่ากำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา หรือว่าไปเพลินพอใจอยากใคร่ติดข้อง ติดขัด ติดค้างติดคาจมแช่สารวน การฆ่าวิญญาณเป็นการ ฆ่าการ ผสมพันธุ์ผสมกิเลสกรรมวิบาก ซึ่งจะก่อเกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมก่อเกิดทุกข์ ทั้งโลกทั้งธรรมทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อฆ่าวิญญาณแล้ว ก็เป็นการฆ่าเชื้อ ไม่ให้แพร่เชื้อ หรือว่ามีเชื้อหลงเหลืออยู่ ที่จะเป็น ภพใหม่ชาติใหม่ หรือว่าเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นใหม่ๆนั้นการฆ่าวิญญาณ จึงเป็นการฆ่าความทุกข์ ฆ่ากิเลสฆ่ากรรมฆ่าวิบาก ฆ่า การเวียนว่ายติดกิเลสฆ่าเชื้อแห่งความทุกข์เชื้อแห่งตัณหาเชื้อแห่งอุปทานเชื้อแห่งอวิชชามานะทิฏฐิ เชื้อแห่งสังโยชน์เมถุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสต่างๆฆ่าวิญญาณนะครับ เมื่อฆ่าแล้วก็คลายออก สลัดออก ลดละเลิกปลงปล่อยวาง ไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องได้ไม่ต้องมีไม่ต้องเป็น ไม่ต้องไม่ตั้งไม่จะไม่จิ้งไม่จ้องไม่ต้องกำหนดเพ่งพิจารณาเผลอเพลิน ในทุกทั้งหลายต่อไป ฆ่าวิญญาณ นะครับเป็นการฆ่าความทุกข์ ฆ่ากิเลส นะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันเล่ร่อนมันร้าวรานมันทรมาน มันแพร่เชื้อ ทางความคิดกับบุคคลทางความรู้ความเห็นความเข้าใจ ทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสกิริยาปฏิกิริยาอาการ ต่างๆไม่จบไม่สิ้นไม่มีที่สิ้นสุด ฆ่าวิญญาณเมื่อฆ่าวิญญาณแล้วก็ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรม ไม่ต้องหวั่นไหววุ่นวายไม่ต้องคอยรับโทษรับทุกข์รับทัน ไม่ต้องชดใช้เวรกรรมไม่ต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวร ไม่ต้องเป็นมารเป็นวิบากกับตัวเองและผู้อื่น ฉะนั้นฆ่าวิญญาณเมื่อฆ่าวิญญาณแล้วก็เป็นอโหสิกรรมสิ้นทุกข์จบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้งบรรลุธรรม ไม่ต้องคอยเป็นมารคอยหลอกล่อหลอกลวงหลอกหลอนสรรพสัตว์ให้เป็นทุกข์ให้เป็นกังวล ฉันก็เลยฆ่าวิญญาณ ซะเองนะครับเมื่อฆ่าวิญญาณได้ ก็ไม่มีนามรูป อายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติหรือความทุกข์ทั้งปวงที่จะตามมา เมื่อฆ่าวิญญาณแล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจ นะครับไม่เร่าร้อนไม่ฟุ้งซ่านไม่เครียดไม่เก็บกดไม่กดดัน นะครับไม่รักโลภโกรธหลงไม่ก่อกรรมก่อวิบากก่อโทษก่อทุกข์ต่อไป ฆ่าวิญญาณนะครับก็สิ้นสงสัย สิ้นทุกข์ สิ้น การเวียนว่ายตายเกิด ให้กับ ความทุกข์จบภพชาติ นะครับฉะนั้น ฆ่าวิญญาณจบกิจจบพรหมจรรย์ได้ เพราะว่าละความพอใจที่จะได้วิญญาณดวงต่อไปเพื่อการสร้างภพอีกนะครับก็จบก็ยุติก็สิ้นสุด นะครับก็หย่าร้างเลิกลากันไป นะครับ ฉะนั้น ฆ่าวิญญาณตั้งแต่วันนี้เป็นการฆ่าเชื้อแห่งความทุกข์ที่จะก่อตัวขยายตัวติด หรือว่าไปข้อง แวะติดค้าง กับสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อไป ฆ่าวิญญาณก็หมดความเป็นสรรพสัตว์ นะครับหมดความเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเราเขา นะครับไม่ต้องมีภพชาติอีกต่อไป ฆ่าวิญญาณ นะครับก็ แห่งทุกข์ตัดกิเลสตัดกรรมตัดวิบากได้หมด เมื่อเราฆ่าวิญญาณนะครับ ฆ่าวิญญาณแล้ว มันสงบสติอารมณ์สงบใจ นะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ วิญญาณ เป็นอิสระ